สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ All Magical of Love นะคะกับอ้วนวันนี้เราจะมาในหัวข้อ ตอนนี้เขาชอบคุณมากพอที่จะมาสร้างความชัดเจนในความสัมพันธ์หรือยังนะคะ มี3กองให้เลือกเหมือนเดิมนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็เลือกมา1กองไม่เก็บไปคิดมากไม่เครียดนะคะ เพราะว่ามันเป็นไพ่สุ่มมันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นเรื่องธรรมชาตินะคะ ของพลังงานรวม มันไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวเนาะรับไปแต่สิ่งดีๆนะคะ บางครั้งพลังงานมันอาจจะสลับกันคุณสลับเองได้เลยนะคะลัคนาราศีไม่ตรง แต่ว่าถ้าพลังงานตรงก็ดูได้เนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กันนะคะ อันนี้เรามาเช็คดูแค่ ตอนนี้นะคะ ถ้ามันไม่ดีนะคะ ค่อยมาดูใหม่เนาะคิดซะว่าเล่นเกมแล้วกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลย สวัสดีค่ะ กองที่1นะคะกับหัวข้อ ตอนนี้เขาชอบคุณมากพอที่จะมาสร้างความชัดเจนในความสัมพันธ์หรือยังนะคะ มาดูพลังงานคุณก่อนนะคะ วันนี้3ใบเนาะ ใบแรก The Emperor ใบที่2 Hangman ใบที่3 The World นะคะ พลังงานของคุณนะคะ มีราศีเมษนะคะ คุณเกิดวันเสาร์ คุณเกิดวันที่4 วันที่ 12 วันที่ 21 วันที่ 3 ได้นะคะ พลังงานของคุณนะคะ คุณเป็นคนที่มีภาวะความเป็นผู้นำสูงมาก ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่เชื่อตัวเองไม่เชื่อใครนะคะ เป็นคนที่ ให้ความสำคัญนะคะกับความจริงซะมากกว่า เป็นคนที่อยู่กับความจริงได้อะคนอย่างคุณนะคะ ไม่ชอบพาตัวเองเข้าไปอยู่ในโลกของความฝัน หรือว่าทุ่งวาเลนเดอร์นะคะ เพราะคุณรู้ว่าเมื่อตื่นจากฝันแล้วอะก็ต้องมาอยู่ในโลกความจริงอยู่ดี เพราะฉะนั้นคุณจะพยายามที่จะพาตัวเองมาอยู่ในโลกของความจริงเสมอนะคะ เพราะอะไร เพราะว่า ความจริงมันเป็นสิ่งที่ไม่ตายนะ อะไรมันจะเกิดมันก็จะต้องเกิดนะคะ เป็นคนสุดโต่งไม่ซ้ายสุดก็ขวาสุดนะคะ เป็นคนที่นิสัยนักเลงไปสักหน่อยหนึ่งนะคะ เป็นคนที่เราบอกไปหรือยังเชื่อตัวเองไม่เชื่อใครนะคะ แต่ไม่ใช่ไม่รับฟังความคิดเห็นจากคนอื่นนะ แต่คุณจะเอามาคิดอีกทีหนึ่งว่าสิ่งที่เขาพูดออกมานั่นน่ะนะคะ ความเป็นไปได้เนี่ยมันสูงหรือเปล่านะคะ แล้วก็คุณจะเป็นคนตัดสินใจเองว่าคุณจะไปทางซ้ายหรือไปทางขวาดีทุกอย่างนะคะ ที่มีคนมาเล่าหรือมาพูดให้คุณฟัง ต้องมีเหตุและผลเท่านั้นนะคะ ถ้าไม่มีเหตุและผลหรือพิสูจน์ไม่ได้นะ คุณก็จะไม่เชื่อหรอกนะคะ ฟังไว้เฉยๆแหละแต่ไม่เชื่อนะคะ เป็นคนที่มีบ้านมีรถมีที่ดินมีอสังหาริมทรัพย์นะ มีหน้าที่การงานที่ค่อนข้างที่จะมั่นคงนะคะ บางคนนะคะถ้ายังไม่มีความมั่นคงในชีวิตเนาะอนาคตคุณมีแน่นอนเพราะว่าคุณเป็นคนเก่งโดยเฉพาะเรื่องงานนะกล้าคิดกล้าตัดสินใจนะคะไม่ค่อยลังเลอะไรแต่ว่าชีวิตของคุณหลายๆครั้งนะมันจะมีแบบได้อย่างเสียอย่าง มันต้องเลือกนะชีวิตของคุณมันจะไม่ได้ทุกอย่างนะคะคุณเป็นคนใจดีนะเห็นดูดุแบบนี้แต่เป็นคนใจดีนะคะเป็นคนชอบช่วยเหลืออยู่นะคะเป็นคนที่อะไรเป็นคนที่ บางคนก็อาจจะมีความเกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะมันขึ้นแบบหลายใบเลยทีเดียวเนาะดูจากพลังงานนะเราสัมผัสได้อะไรสักอย่างหนึ่งในชีวิตของคุณนะคะมันจะมีความเกี่ยวข้องกับต่างประเทศอาจจะทำงานแบบต่างประเทศทำงาน บริษัทต่างชาตินะคะหรือไม่อย่างนั้นก็ถ้าเป็นสินค้าหรืออะไรที่คุณขายอยู่หรืออะไรก็เป็นสินค้าเกี่ยวกับต่างประเทศอะอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้หรือไม่อย่างนั้นก็อาจจะแบบเดินมีเกณฑ์ไปเที่ยวต่างประเทศนะคะต่างถิ่นต่างที่แดนไกลหรือไม่อย่างนั้นก็ลักษณะแบบ ต้องเป็นคนที่เคยไปเที่ยวต่างประเทศมาก่อนหรืออะไรประมาณนี้มันต้องเคยอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละนะคะ ไม่ต้องห่วงชีวิตของคุณนะคะอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้มันจะเป็นไปได้มันจะมีอะไรฟุกๆเฮงๆเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะสักอย่างหนึ่งนี่แหละเนาะแต่ก็ระวังนะเพราะคุณเป็นคนที่คิดเยอะคิดมากอยู่แล้วนะคะ ระวังจะมีแบบปัญหาเรื่องไมเกรนนะปวดหัวนะความดันหรืออะไรประมาณนี้นะคะแต่ไม่ได้รุนแรงอะไรมากเนาะถ้าเป็นอะไรก็จะเป็นแป๊บเดียวเดี๋ยวจะกลับมาหายดีเนาะก็ไม่รู้เหมือนกันนะอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้มันจะเป็นไปได้นะในชีวิตของคุณนะช่วงนี้มันจะมีอะไรแบบ ฟุกๆเฮงๆเกิดขึ้น <laughs> แต่ไม่ต้องห่วงนะบั้นปลายชีวิตของคุณนะคะ ไม่มีจนเนาะ จะมีทุกอย่างแหละนะคะ สุขสบายเนาะตอนนี้เขาชอบคุณมากพอที่จะมาสร้างความชัดเจนในความสัมพันธ์หรือยังขอโทษพูดผิดมาดูก่อนว่าคนคนนั้นเขาเป็นใครนะคะ Justice King ถือไม้King ถือเหรียญ The Death The Emperor นะคะ คนคนนี้เขาเป็นใคร คนคนนี้นะเป็นคนที่ดูดุดูนิ่งๆนะคะ ดูแบบแต่เป็นคนมีเสน่ห์นะ คนคนนี้ไม่จน หอบเงินหอบทองมาด้วยจ้ะคนคนนี้นะคะต้องบอกไว้ก่อนไม่จนเลยนะคะ หน้าที่การงานก็ดีนะคะบางคนนะถ้าไม่เป็นระดับผู้บริหารหัวหน้าก็จะเป็นเจ้าของกิจการเลยทีเดียวนะคะเป็นคนที่อะไรเป็นคนที่ค่อนข้างจะเป๊ะไปสักหน่อยหนึ่งเขาค่อนข้างมีระเบียบมีวินัยในการใช้ชีวิตนะคนคนนี้นะคะเป็นคนฉลาดมากๆเลยเนาะเป็นคนที่ ตอนนี้เหรอคะ ตอนนี้มันเหมือนเขามีทางสองทางให้เลือกอะ เราดูพลังงานของเขาอะ มีทุกอย่างแหละคนนี้นะคะ มีบ้านมีรถมีที่ดินมีอสังหาริมทรัพย์คนคนนี้ไม่ได้มีแค่เงินอย่างเดียวเขามีสมบัติด้วยนะสมบัติเยอะ คนคนนี้นะสมบัติเยอะนะสมบัติจากบรรพบุรุษของเขานะคะสมบัติจากคนตายอะ หรืออะไรสักอย่างหรือบางคนก็อาจจะเป็นแบบไม่ก็ได้นะสมบัติจากสามีหรือภรรยาของเขาอย่างนี้ก็ได้นะมันเหมือนมีสมบัติจากคนตายอะอะไรประมาณนั้นน่ะจากคนที่เสียไปแล้วแล้วทิ้งไว้ให้เขาอะ คนคนนี้นะคะเป็นคนที่ทำอะไรวางแผนนะคะเป็นคนมีเสน่ห์นะคะเป็นคนที่ มีภาวะความเป็นผู้นำสูงมากพอๆกับคุณเลยเป็นคนจริงจังกับชีวิตนะคนนี้ทำอะไรนี่ไม่ได้ทำเล่นๆนะ เน้นการปฏิบัติไม่เน้นการพูดนะเหมือนคุณเลยเนาะไม่เน้นมโนนะคะอยู่กับความจริงเป็นเหมือนคุณเลยนะอยู่ในโลกของความเป็นจริงคนคนนี้ไม่ค่อย สร้างวิมานกลางอากาศนะเป็นคนที่กล้าคิดกล้าตัดสินใจเหมือนคุณเลยนะคะ เป็นคนที่จริงจังกับชีวิตมากๆเลยนะคนคนนี้นะคะไม่ชอบนะไอ้ประเภทที่แบบ ที่เล่นทีจริงนะหรือไม่อย่างนั้นก็คนที่ลักษณะแบบหมาหยอกไก่หรืออะไรอย่างเงี้ยคนคนนี้ไม่ชอบนะ พลังงานของเขาอะไม่เอาเลยนะคะ ดุด้วยนะ <laughs> ดุด้วยนิ่งๆอะคนนี้นิ่งแน่เลยนะ พลังงานของเขามันดูนิ่งๆนะคะชีวิตของเขากำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงนะจบจากสิ่งหนึ่งเพื่อที่จะไปเริ่มต้นอีกสิ่งหนึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันพลังงานมันขึ้นแบบนั้นนะคะ มาดูกันเนาะว่า ตอนนี้เขาชอบคุณมากพอที่จะมาสร้างความชัดเจนในความสัมพันธ์หรือยัง มาดูใบแรกเนาะ มาลุ้นกัน นะคะ สองถ้วย The Devil หนึ่งไม้ The Magician หนึ่งเหรียญ จะบอกว่ากองนี้นะ จะมีอะไรเกิดขึ้นปุบปับฉับพลันไม่ทันได้ตั้งตัว อะไรที่มันเป็นไปไม่ได้มันจะเป็นไปได้มันจะมีอะไรฟุกๆเฮงๆในความสัมพันธ์นะเราบอกตั้งแต่แรกแล้วนะ มีอะไรฟุกๆเฮงๆในความสัมพันธ์นะคะ กับคนคนนี้แหละนะคะเขารักคุณนะเนี่ยมันเป็นรักที่มีแต่ให้เนาะรักที่แบบ มันเป็นรักที่แต่ว่ามันยังเป็นรักที่ยังไม่ยึดติดนะมันเป็นแต่มันเป็นความรักแหละนะคะมันเป็นลักษณะแบบ ทั้งรักทั้งหลงนะเขาหลงเสน่ห์คุณมากๆเลย แต่คำถามของเราคือเขาพร้อมที่จะมาสร้างความชัดเจนในความสัมพันธ์หรือเปล่าคนคนนี้อยากเริ่มต้นอะไรจากเล็กๆก่อนอะ <laughs> แต่ถามว่ามันเป็นความรู้สึกพิศวาสไหมไม่เป็นความรู้สึกพิศวาสค่ะ แต่เขามองนะว่าเขาอยากเริ่มต้นอะไรจากเล็กๆก่อนอะไรก็แล้วแต่ถ้ามีประเด็นมีปัญหากันเดี๋ยวเขาจะมาเริ่มต้นใหม่นะคะ ถ้าหากว่าเคยแบบเป็นคนเก่าๆนะที่แบบจบๆกันไป ตัดกันไปเดี๋ยวจะได้กลับมาเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์นะคะไพ่เริ่มต้นมันขึ้นหลายใบเลยอ่ะมันไม่น่าเป็นเรื่องบังเอิญนะคะเดี๋ยวก็จะได้กลับมาเริ่มต้นใหม่นะการเริ่มต้นครั้งนี้มันจะดีกว่าเดิมถามว่าเขาพร้อมที่จะชัดเจนไหมเขาอยากเริ่มต้นอะไรจากเล็กๆแต่ว่ามันเป็นการเริ่มต้นที่ดี นึกออกไหมคะมันเป็นการเริ่มต้นที่ดีเนาะมันจะเป็นการเขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์พร้อมที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะก็คือชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะแต่มันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปกองนี้นะคะมันจะไม่นิ่งอ่ะมันจะไม่นิ่งมันจะไม่ลักษณะแบบเดินก้าวหนึ่งถอยก้าวหนึ่งอ่ะมันจะไปข้างหน้าแล้วนะความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะคนที่คุณมาถามถึงเนาะแต่มันอาจจะไม่แบบ มันอาจจะไม่ยิ่งใหญ่ไฟกระพริบนะมันก็อาจจะลักษณะแบบเริ่มต้นอะไรจากเล็กๆอาจจะชวนไปทานข้าวก่อนก็ได้หรือบางคนก็ลักษณะแบบจะคุยกันมากขึ้นจะคุยกันในลักษณะที่มันลงลึกลงดีเทลคุยเรื่องครอบครัวคุยเรื่องอนาคตหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือเหมือนมันมีอะไรที่มันพัฒนาขึ้นในความสัมพันธ์แต่คนคนนี้นะคะเขาชอบเริ่มต้นอะไรจากเล็กๆก่อนเขาจะไม่ได้แบบถึงขนาดยิ่งใหญ่ไฟกระพริบอะ เพราะเขาเป็นคนจริงจังกับชีวิตเพราะฉะนั้นคนคนนี้นะคะจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะ เขาเป็นคนที่ทำอะไรแบบไม่ได้ทำเล่นๆน่ะ นะคะไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวจะมาเริ่มต้นใหม่นะเขารักคุณนะทั้งรักทั้งหลงเลยทีเดียวกองนี้นะคะพร้อมที่จะมาสร้างความชัดเจนแต่มันจะเริ่มอะไรจากเล็กๆก่อน แค่นั้นเองนะคะก็พร้อมแล้วแหละเพราะว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนในตัวเองด้วยนะคะเราบอกแล้วนะการตัดสินใจครั้งนี้จะผิดจะพลาดไม่ได้นะของเขาเองเนาะไม่ว่าจะมีประเด็นอะไรกันก็แล้วแต่เดี๋ยวเขาก็คงไปเคลียร์ตัวเองถ้าหากว่าเขามีกิ๊กมีกั๊กหรือมีใครอยู่นะคะ สุดท้ายก็จะมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะเจอปุ๊บถูกใจปั๊บด้วยนะอย่างคุณนะ การที่เขาเจอคุณนะเนาะ มันเป็นความรู้สึกรักค่ะกองนี้นะคะทั้งรักทั้งหลงเนาะ จะไม่พัฒนาได้ยังไงก็ต้องพัฒนาเนาะบางคู่นะที่คุยกันมานานนะคะหรือว่า สานสัมพันธ์กันมานานแล้วอาจจะมีโอกาสที่จะได้แบบไปเที่ยวนะคะพากันไปเที่ยวก็ได้นะคะจะเป็นการชวนกันแบบปุบปับฉับพลันไม่ทันได้ตั้งตัวเหมือนจะได้เจอกันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไปทานข้าวนะคะไปเที่ยวหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ก็เป็นเรื่องที่ดีเนาะ บางคนที่คบกันไปนานแล้วเป็นแฟนกันหรืออะไรแบบเหมือนคบกันสักพักนึงอะไม่ได้พูดถึงแฟนแล้วกันเนาะเพราะว่าเรามาดูความสัมพันธ์ว่าเขาจะชัดเจนไหมก็อาจจะมีแบบ มีการให้ของขวัญให้ดอกไม้ให้ของมีค่าอะไรก็ได้นะกองนี้ลักษณะมันจะประมาณนั้นนะคะ ดีค่ะกองนี้ดีอยู่อะไรที่มันเป็นไปไม่ได้มันจะเป็นไปได้มันจะมีอะไรฟุกๆเฮงๆเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะกับกองนี้นะคะ กองนี้ก็จะประมาณนี้ขอบคุณค่ะขอให้คุณโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะกองที่2นะคะกับหัวข้อตอนนี้เขาชอบคุณมากพอที่จะมาสร้างความชัดเจนในความสัมพันธ์หรือยัง มาดูพลังงานคุณก่อนนะคะ3ใบ The Tower นะคะ5ไม้แล้วก็10ดาบนะคะพลังงานของคุณมีคนเกิดวันอังคารธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะคนเกิดวันที่16วันที่15เอ้ยขอโทษค่ะคนวันที่16วันที่5วันที่10วันที่7วันที่1ได้นะคะพลังงานของคุณเนาะมันมีอะไรเกิดขึ้นปุบปับฉับพลันไม่ทันได้ตั้งตัวระวังเรื่องอุบัติเหตุด้วยนะคะหรือการเจ็บป่วยไม่สบายกระทันหันนะในชีวิตของคุณนะ ดวงคุณไม่ค่อยดีนะกองเนี้ยนะคะทำบุญบ้างเนาะหรือไม่งั้นก็ทำทานก็ได้เนาะ ไหว้พระสวดมนต์ทำสมาธิได้จะดีมากหรือไม่อย่างนั้นก็บริจาคโลงศพนะคะทำบุญให้กับวิญญาณนะ เจ้ากรรมนายเวรบรรพบุรุษได้นะคะ ไหว้พระสวดมนต์ทำสมาธิบ่อยๆเลยกองเนี้ยดวงไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะคะมีเหตุเสียเงินเพราะบ้านเพราะรถนะคะเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านแตกหักพังเสียหายนะคะตกจากที่สูงนะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับชีวิตนะชีวิตช่วงนี้ทำไมมันวุ่นวายจังเลยอะกระวนกระวายใจด้วยนะอยู่ไม่เป็นสุขเลยอะลักษณะประมาณนั้นอะ นะมันไม่มีความสุขเลยอะมันเครียดนะคะมันเครียดมันวิตกกังวลนะมัน เหมือนแบบ มันเหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจบางคนนะคะกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นวุ่นวุ่นวายไปหมดทั้งเรื่องงานเรื่องส่วนตัวอะไรก็ไม่รู้อีลุงตุงนางอีมวยตัวนะ ไม่มีสมาธิไม่มีสติเลยนะช่วงเนี้ยบางคนนะคือเหนื่อยหนักมากเลยนะกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ ชีวิตของคุณนะมันจะวุ่นวุ่นวายๆนะมันมีเรื่องให้เครียดมันมีเรื่องให้ต้องวิตกกังวลมันมีเรื่องให้ต้องทุกข์ใจเสียใจปวดใจแล้วก็เกิดขึ้นกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวแต่สุดท้ายนะคุณก็เลือกที่จะจบปัญหาวุ่นวุ่นวายๆแบบนี้นะคะ จบเพื่อที่จะให้ ชีวิตเนี่ยมันไปเจอสิ่งที่ดีกว่าเนาะจบเพื่อที่จะแบบชีวิตไม่ต้องแบบมากังวลมาทุกข์อะไรอยู่แบบนี้แล้วอะไรประมาณนั้นนะคะโอ้นะช่วงนี้นะทำบุญเยอะๆนะกองนี้นะคะทำบุญทำทานเยอะๆนะคะปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยอะไรก็ปล่อยไป ตามที่คุณถนัดเลยนะคะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ ทั้งเรื่องอุบัติเหตุเรื่องเจ็บป่วยไม่สบายกระทันหันเรื่องแบบอาจจะมีโอกาสได้ไปงานขาวดำนะคะหรือไปเยี่ยมผู้ป่วยอย่างนี้ก็ได้นะ ประมาณนั้นนะคะมาดูกันตอนนี้เขาชอบคุณมากพอที่จะมาสร้างความชัดเจนในความสัมพันธ์หรือยัง คนคนนั้นเขาเป็นใคร7ดาบ The Lover นะคะ10ดาบ คิงถือถ้วย คิงถือดาบ พลังงานของคนคนนี้นะคะ คนคนนี้ต้องเป็นคนใจร้อนแน่เลยอะ ไพ่ดาบมา3ใบเลยอะ เป็นไพ่ธาตุลมอะนะคะน่าจะใจร้อนอยู่หรอกคนคนนี้ที่คุณมาถามนะคนคนนี้นะทำอะไรมีเล่ห์มีเหลี่ยมตลอดเลยอะมีอะไรที่เป็นแบบ ปิดบังซ่อนเร้นนะไม่เปิดเผยลับๆล่อๆนะชอบมีความลับอะคนคนนี้ใช่ไหมลองไปสังเกตดูสิไม่ค่อยเปิดเผยหรอก นะ แล้วก็ไม่ชอบให้ใครมายุ่งวุ่นวายกับเรื่องส่วนตัวของเขาด้วยนะไม่ชอบมากๆเลยนะคะเพราะอะไรเพราะเขาไม่อยากให้ใครรู้ไง ไม่อยากให้ใครรู้ตัวตนที่แท้จริงของเขาคนคนนี้นะคะเป็นคนที่ลังเลลังเลตัดสินใจอะไรไม่ได้เลยนะโดยเฉพาะเรื่องของตัวเองนะลังเลลังเลนะ ตัดสินใจอะไรไม่ได้เลยตกม้าตายนะนะกับโดยเฉพาะเรื่องส่วนตัวของตัวเองนะคะภายนอกอะดูเหมือนจะดูเหมือนจะแบบ เป็นคนจริงจังกับชีวิตแต่ไม่นะคนคนนี้เป็นคนโลเลค่ะเป็นคนที่แบบตัดสินใจอะไรไม่ได้เลยมีทางสองทางให้เลือกอยู่เสมอนะคะชอบลังเลอ่ะคนคนนี้นะคะเป็นคนที่อะไรเป็นคนที่ คนคนนี้น่าจะเคยถูกทรยศหักหลังหรืออะไรมาก่อนด้วยนะเป็นคนมีเล่ห์มีเหลี่ยมเหมือนไปทำคนอื่นด้วยแหละแล้วก็โดนคนอื่นทำกลับด้วยนะ ประมาณนั้นนะคะเป็นคนที่อะไรเป็นคนที่ เอาแต่ใจตัวเองนะค่อนข้างที่จะเอาตัวเองเป็นใหญ่นะเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่ค่อยรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นนะคนคนนี้เท่าที่เราดูพลังงานของเขาอะ ก็คุณลองไปดูแล้วกันเนาะว่ามันเป็นอย่างที่เราพูดหรือเปล่าแต่ถ้ามันไม่ใช่นะคะคุณไปเลือกกองอื่นเนาะเพราะคนนี้มีรักซ้อนนะ น่าจะมีรักซ้อนมาตลอดแหละเท่าที่เราดูนะคะ มาดูกันนะคะ คนคนนี้เวลาเจอปัญหานะ ไม่ค่อยแก้นะปัญหาเราบอกไว้ก่อนเลยนะปัญหาของเขาอะ หนีปัญหา <laughs> ไม่แก้ทิ้งไว้อย่างนั้นอะหนีเอา มาดูกันตอนนี้เขาชอบคุณมากพอที่จะมาสร้างความชัดเจนในความสัมพันธ์หรือยัง นะคะ Judgment เด็กถือดาบ2เหรียญ3ดาบ8ดาบโอ้ พูดจนหูนี่นะฉีกพูดจนปากฉีกถึงรูหูนะคะ พูดกับคนนี้พูดไปเถอะไม่มีหรอกความชัดเจนอะเร็วๆนี้ก็ยังไม่มีขอโทษจริงๆพลังงานของเขาอะมันก็เป็นแบบ ไม่ค่อยจะโปร่งใสอะไม่ค่อยจะชัดเจนตั้งแต่แรกอะความรู้สึกของเรานะกับคนที่คุณมาถามนะในความไม่ชัดเจนมันก็ชัดเจนของมันอยู่แล้วด้วยซ้ำนะขอโทษจริงๆนะคะถ้าไม่ใช่พลังงานของคุณคุณออกไปได้เลยนะคะคุณก็บอกคนคนนี้คุณเสียเปรียบนะเสียเปรียบทุกทางเลยด้วยนะคะพูดไปเถอะนะทำไม่ได้สักอย่าง เขาทำไม่ได้สักอย่างอะลังเลลังเลตัดสินใจอะไรไม่ได้เลยนะคะ นิ่งใช้วิธีการนิ่งนิ่งซะมากกว่านิ่งไม่ทำอะไรเลยนะนิ่งไม่ทำอะไรเลยเนาะ กองเนี้ยนะคะ ก็บอกแล้วคุณพูดไปเถอะพูดจนแบบปากฉีกถึงรูหูแค่นั้นแหละนะคุยกันไปนานแค่ไหนก็ไม่มีความชัดเจนคนคนนี้ เขาเป็นแบบเนี้ยเราไม่รู้จะพูดยังไงอะนะคะเขาก็จะนิ่งอะเขาใช้วิธีการนิ่งอะถ้ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเพราะคนคนนี้เขาแบบเป็นคนหนีปัญหา ยังไม่มีอะไรชัดเจนนะยังไม่คิดจะชัดเจนนะระวังด้วยนะว่าคุณจะถูกเขาเอาเปรียบอะคุณจะเสียเปรียบเขานะคะถ้าพูดถึงเรื่องเงินเรื่องทองนี่เลิกคุยเลยเนาะเลิกคุยเลยดีกว่าพลังงานของเขามันไม่โอเคตั้งแต่แรกแล้วเหมือนคุณจะรู้ด้วยนะไม่ใช่คุณไม่รู้นะกับคนที่คุณมาถามเนี่ยว่าเขาแบบก็ไม่ได้ที่จะจริงใจกับคุณเลยด้วยซ้ำไปอะไรประมาณเนี้ยนะ แต่บางคนก็อาจจะลังเลอยู่แต่สุดท้ายเดี๋ยวคุณก็จะรู้เองนะคะด้วยสัญชาตญาณของคุณเองนะคะ ก็ ไม่มีนะคะกองเนี้ยขอโทษจริงๆถ้าไม่ใช่พลังงานของคุณออกไปได้เลยนะคะ มันไม่ค่อยดีเนาะกองนี้ก็จะประมาณนี้ขอบคุณค่ะขอให้คุณโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ กองที่3นะคะกับหัวข้อตอนนี้เขาชอบคุณมากพอที่จะมาสร้างความชัดเจนในความสัมพันธ์หรือยังมาดูพลังงานคุณก่อนนะคะ3ใบวันนี้เนาะ เปิดบ่อยๆเนาะ <laughs> เด็กถือเหรียญ The Death นะคะแล้วก็7เหรียญนะคะพลังงานของคุณนะคะ มีธาตุดินพฤษภกันมังกรแล้วก็คนเกิดราศีพิจิกนะคะคนเกิด วันที่13วันที่7วันที่4ได้นะพลังงานของคุณนะคะคุณเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่เป็นเด็กดีของคนที่เขาเลี้ยงคุณมานะเนี่ยเนาะคุณเป็นคนไม่ลืมบุญคุณคนนะ เป็นคนที่อะไรเป็นคนที่ ฉลาดนะเป็นคนฉลาดนะคะเป็นคนที่เขาเรียกว่าเป็นในเรื่องการงานของคุณนะคุณมองเห็นกำไรนะ คุณมองเห็นเขาเรียกว่าอะไรอะมองเห็นสิ่งที่มันเป็นเงินเป็นทองได้อะเหมือนงานที่คุณจะทำเหมือนของอะไรก็แล้วแต่ที่คนอื่นแบบเขามองดูเหมือนไม่มีค่าไม่มีราคาไม่มีแต่คุณสามารถที่จะแบบมองเห็นมันเป็นเงินเป็นทองได้อะนึกออกไหม เก่งนะคุณเนี่ย <laughs> นะเป็นคนที่ดูนิ่งๆนะคะดูที่แบบ ไม่ชอบให้ใครที่จะมาแบบทำให้คุณทุกข์หรือว่ามาดูถูกเหยียดหยามหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณตัดทิ้งเลยนะอะไรก็ตามที่เป็น toxic ในชีวิตของคุณนะใครก็ตามมาแล้วแบบไม่ดีกับชีวิตของคุณตัดทิ้งได้เลยนะโดยที่ไม่ลังเลเลยนะ เพราะอะไรเพราะว่ามาแล้วไม่ได้ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นนะแถมยังจะมาทำร้ายคุณอีกจะเก็บไว้ทำไม <laughs> ประมาณนั้นนะคะ ตัดทิ้งออกจากชีวิตไปเลยดีกว่านะคะ ชีวิตมันจะได้มีความสุขมากขึ้น <laughs> อะไรประมาณนั้นเนาะ เป็นคนที่มีเงินเก็บนะคะ เป็นคนที่เก็บเงินเก็บทองเก่งนะคะ เป็นคนที่ มีคู่หรือไม่มีคู่ก็อยู่ได้ดวงของคุณนะคะ เป็นคนที่ขยันทำงานนะ คุณจะมีทุกอย่างด้วย 1 มันสมองและ2มือของคุณ อัตหิ อัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งแห่งตนกองนี้นะคะ แต่คุณไม่เจ็บไม่จนนะ จะบอกไว้ก่อนเลย ดวงคุณแข็งมากๆเลย คุณเป็นคนดวงแข็งนะคะ เป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะ ไหว้พระสวดมนต์ทำสมาธิบ่อยได้จะดีมากเลย เวลาทำบุญอย่าลืมนะคะ ทำบุญให้วิญญาณบรรพบุรุษเจ้ากรรมนายเวรของคุณด้วยนะคะ ท่านจะปกปักคุ้มครองคุณได้เนาะ จะทำให้ชีวิตของคุณนะ ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะคะ พลังงานของคุณนะคะ เป็นคนเก่ง เป็นคนแกร่ง เป็นคนฉลาดนั่นแหละนะคะ เป็นคนที่ไม่ยอมใครนะ เป็นคนที่ใหญ่แค่ไหนก็ไม่กลัวถ้ากูไม่ผิด นิสัยก็ออกจะแบบเป็นนักเลงไปสักหน่อยนึง ประมาณนั้นนะคะ ดุๆอ่ะ ไม่ค่อยกลัวใครอ่ะ พลังงานของคุณนะคะ มีภาวะความเป็นผู้นำสูงมากเลย กล้าคิดกล้าตัดสินใจนะคะ เป็นคนไม่ลังเลอ่ะ คนอย่างคุณน่ะ กล้าหาญเด็ดเดี่ยว ประมาณนั้นนะคะ ร่างกายก็แข็งแรงอีกต่างหาก บางคนก็มีเกณฑ์ไปงานขาวดำมานะเนี่ย หรือไปเยี่ยมผู้ป่วยก็ได้นะ ช่วงนี้เนาะ มาดูกันตอนนี้เขาชอบคุณมากพอที่จะมาสร้างความชัดเจนในความสัมพันธ์ หรือยัง คนคนนั้นเขาเป็นใคร นะคะ คิงถือไม้ ควีนถือถ้วย 10ไม้ 5เหรียญ 10ถ้วยนะคะ คนคนนี้เขาเป็นใคร คนคนนี้นะคะ เป็นคนทำอะไรวางแผนนะคะ เป็นคนพูดจาโผงผางเนาะ เป็นคนที่เสียงของเขาค่อนข้างจะมีอำนาจนิดนึงนะ ชัดถ้อยชัดคำนะคะ เสียงแบบออกจากกังวาน เสียงดูมีอำนาจอะ คนคนนี้เวลาพูดอะไรออกมานะคะ เป็นคนไม่มีความลับนะ คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่เปิดเผยนะคะ ถามอะไรเนี่ยเขาตอบหมดแหละนะ คุณอยากรู้อะไรคุณถามไปเลยนะ เขาไม่ค่อยมีเล่ห์มีเหลี่ยมอะ เขาก็จะพูดไปตามความจริงนั่นแหละนะคะ เพราะว่าขี้เกียจมานั่งจำนะ เรื่องโกหกบางทีมันจำไม่ได้ มันก็จะเสียคำพูดไง อะไรประมาณนั้นเนาะ <laughs> คนคนนี้นะคะ เป็นคนทำอะไรวางแผน เป็นคนบ้างานนะคะ เป็นคนที่รักครอบครัวมากๆเลยเนาะ เป็นคนชอบช่วยเหลือนะคะ เวลาช่วยใครนี่ช่วยด้วยใจด้วยนะ ถึงไม่ได้อะไรกลับคืนมาคิดซะว่าทำบุญไว้ชาติหน้า ประมาณนั้นคนคนนี้นะคะตอนนี้นะถ้าไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงินนะคะก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคนคนนี้เนาะ สักอย่างหนึ่งนี่แหละนะคะเป็นคนที่แบกรับทุกอย่างไว้กับตัวเองได้หมดเลยเพื่อคำว่าครอบครัวไม่มีบ่นสักคำคนคนนี้ถ้าไม่ได้เป็นหัวหน้าครอบครัวก็จะต้องเป็นเสาหลักของบ้านนั่นแหละประมาณนั้นนะคะก็คือแบกรับทุกอย่างไว้กับตัวเองเนาะภาระเยอะนะคนคนนี้นะคะ มีอะไรที่คุณจะต้องรู้อีกนะก็ไม่มีอะไรเนาะพลังงานเขาไม่ได้เป็นคนเลวร้ายคนคนนี้เป็นคนมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะใครเห็นใครก็ชอบใครเห็นใครก็ หลงเสน่ห์เขานะ <laughs> คนคนนี้นะอยู่ใกล้แล้วรู้สึกแบบ เขาเรียกรู้สึกซู่ซ่าเนาะรู้สึกแบบตื่นเต้นรู้สึกแบบ ร้อนรุ่มอะไรประมาณนั้นเขาเป็นคนมีเสน่ห์นะถึงเขาจะไม่ใช่เป็นคนสวยเป็นคนหล่อแต่เขาเป็นคนมีเสน่ห์คนคนนี้นะคะเป็นคนที่ช่วยเหลือคนอื่นได้หมดเลยนะยกเว้นปัญหาของตัวเองตกม้าตายลังเลลังเลตัดสินใจอะไรไม่ได้เลยนะ ไปไม่ถูกปัญหาส่วนตัวของตัวเองนะเนี่ยข้อเสียของเขาคือแบบเนี้ยนะคะ มาดูกันตอนนี้เขาชอบคุณมากพอที่จะมาสร้างความชัดเจนในความสัมพันธ์หรือยังคนคนนี้นะคะ3ถ้วยเนาะ8ถ้วย Justice Queen ถือเหรียญ แล้วก็ Temperance นะคะ เขาพร้อมหรือยัง ไปตั้งหลักก่อน เขาก็ชอบคุณนะ เขาก็รักคุณไปแล้วแหละนะคะแต่ด้วยความที่ตอนนี้เขามีทางสองทางให้เลือกอะการตัดสินใจครั้งนี้จะผิดจะพลาดไม่ได้นะคะ แต่เขาคิดจะมาสร้างความมั่นคงในความสัมพันธ์กับคุณแล้วนะ คิดจะมาสร้างความชัดเจนแล้วค่ะเขาอยากจะชวนไปทานข้าวอะหรือไม่งั้นไปเที่ยวที่ไหนสักที่หนึ่งอะต่างถิ่นต่างที่แดนไกลนะคะอยู่ที่คุณว่าคุณจะตัดสินใจทำยังไงนะคะเขาก็ลังเลลังเลตัดสินใจสุดท้ายก็น่าจะตัดสินใจที่จะสร้างความมั่นคงอยู่ดีนะคะลักษณะแบบ อยากเริ่มอะไรจากเล็กๆก่อนอาจจะพาไปทานข้าวก่อนนะคะแล้วพัฒนาเป็นการไปพากันไปเที่ยวนะคะที่ไหนสักที่หนึ่งนะคะเพื่อพัฒนาความสัมพันธ์เพื่อที่จะดูว่าเราแบบ ลองอยู่ด้วยกันลองไปกินข้าวลองไปเที่ยวกันดูซิว่า ไลฟ์สไตล์ของคุณกับหรือการใช้ชีวิตของคุณกับเขาอ่ะมันจะเข้ากันได้หรือเปล่านะคะเขาก็พร้อมอยู่นะ พร้อมที่จะมาแบบ ศึกษาดูใจพร้อมที่จะมาดูกันว่าคุณกับเขาเนี่ยถ้าหากว่าได้ใช้ชีวิตหรือว่าได้มีอะไรที่มันมีแบบทำด้วยกันน่ะกิจกรรมที่มันทำด้วยกันน่ะไม่ใช่ไปทานข้าวไม่ใช่ไปเที่ยวหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะเข้ากันได้ไหมเนาะแต่ถ้ามันไปด้วยกันได้ดีแต่เราดูจากไพ่นะ มันไปในทิศทางบวกนะคะ ความสัมพันธ์มันก็จะชัดเจนนะคะแล้วมันก็จะดีขึ้นไปเรื่อยๆมันจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีอะนะ ประมาณนั้นเขาก็พร้อมแล้วค่ะแต่อยู่ที่คุณว่าคุณจะพร้อมหรือเปล่านะคะเขาก็ไม่มั่นใจนะถ้าหากว่าเขาจะมาสร้างความชัดเจนจะชวนไปทานข้าวหรือชวนไปเที่ยวอย่างนี้คุณจะไปกับเขาไหม ลักษณะก็จะประมาณนั้นนะคะ เราจะไม่พูดเยอะพูดมากนะคะเพราะอะไรเพราะว่า วันนี้อุปสรรคมันเยอะเหลือเกินนะทั้งมีคนส่งของทั้งมีสายเข้าทั้งอะไรสารพัดเนาะก็จะสรุปประมาณนี้แหละนะคะพร้อมแล้วกองนี้นะคะแต่ก็อยู่ที่คุณแหละ นะว่าคุณน่ะจะยังไงต่อกับคนคนนี้นะคะกองนี้ก็จะประมาณนี้ขอบคุณค่ะขอให้คุณโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ